สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราพาทุกคนเนี่ยไปดินแดนแห่งอาณาจักรโบราณอย่างอียิปต์กันดีกว่าครับ อียิปต์เองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกใบนี้เลยถูกไหมโด่งดังมากๆนะครับผมจากยุคสมัยฟาโรห์นั่นเอง มีการสร้างพีระมิด สร้างวิหาร สร้างวัดอะไรมากมายเลย ก็เป็นอารยธรรมที่โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆ ปรากฏมาทั้งในหนัง ในการ์ตูน หรือว่าในสื่อสารคดี คลิปไปเที่ยวโอ้108,000อย่างครับ ผมพูดไปเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนที่ฟังอยู่ ยังไงก็ต้องเคยเห็นหรือว่ารู้จักอารยธรรมอียิปต์บางส่วนอย่างแน่นอนนอกจากเรื่องของสถาปัตยกรรมแล้วเนาะเรื่องของฟาโรห์แล้วยังมีเรื่องของตำนานมัมมี่เทพเจ้าฮอรัส ราโอซิริสโอเบลิสอะไรอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็โด่งดังมากๆจนถูกเอาไปทำเป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นซีรีส์มากมายครับหนังชื่อดังก็อาจจะเป็นมัมมี่ Scorpion King แล้วก็การ์ตูนชื่อดังที่เอาเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปบวกกับอียิปต์ได้ด้วยอ่ะก็คือยูกิถูกไหมก็เต็มไปหมดจริงๆนะครับผมเรื่องราวของอารยธรรมอียิปต์เนี่ยแต่หากคุณไปอียิปต์ในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณจะเจอกับสถานที่ที่บอกกันเลยว่าเป็นสถานที่ที่สร้างบ้านแปลกที่สุดบนโลกใบนี้ครับเฮ้ยมันแปลกยังไงโดยปกติแล้วสร้างบ้านนะเราอาจจะเห็นการสร้างหลายแบบเนาะแล้วแต่ละที่ก็อาจจะมีอารยธรรมเฉพาะตัวนะครับผมอย่างญี่ปุ่นก็จะแบบนึงทางฝั่งจีนก็จะแบบนึง อเมริกาก็จะแบบหนึ่งยุโรปก็จะแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีเขตโอทาวอยู่ตามประเทศต่างๆเนาะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาก็อนุรักษ์อารยธรรมแบบนั้นกันเอาไว้แต่ในยุคใหม่เองอ่ะมันก็อาจจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นคอนโดเป็นอะไรไปละเพราะว่าในยุคใหม่เองเนี่ยที่อยู่อาศัยมันก็ค่อนข้างจะแน่นขึ้นในบริเวณที่เป็นเมืองหลวงเมืองหลักอะไรต่างๆนะครับผมก็เลยต้องสร้างเป็นตึกแนวราบขึ้นมาน่าจะช่วยเพิ่มพื้นที่ได้มากกว่าเขาก็เลยเน้นไปสร้างคอนโดกันรูปแบบมันก็โมเดิร์นคล้ายๆกันหมดนั่นแหละแต่หากคุณไปที่อียิปต์เนี่ยนะครับคุณจะเจอบ้านที่แปลกที่สุดในโลกเลยเพราะคุณจะเจอบ้านที่สร้างกันไม่เสร็จสักหลังในเมืองเลยนะครับและโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบตึกแถวเป็นตึกที่โดดออกมาแล้วก็จะไม่ได้สร้างหลังคานะครับแถมไม่ได้แค่ไม่สร้างหลังคานะคือมันไม่ได้ปล่อยข้างบนไว้เป็นแบบเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมฉาบปูนไปเลยอารมณ์แบบบ้านโมเดิร์นอะแต่เขาจะทิ้งเสาเอาไว้เนี่ยเป็นแบบเสายื่นออกมามีลวดยื่นออกมาบ้างเป็นเหมือนบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่อะถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่2เหตุผลหลักๆนะครับเหตุผลที่1เลยก็คือตามวัฒนธรรมของชาวอียิปต์นี่เองเนี่ยเขาต้องการให้บ้านเนี่ยเป็นที่อยู่ของครอบครัวใหญ่ครับไม่ได้อยู่กันแค่ ครอบครัวเดียวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าที่บ้านต้นตระกูลนะมีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนเนี่ยเขาก็อยากจะให้อยู่ในที่เดียวกันแต่การจะซื้อที่ดินเพิ่มก็เป็นอะไรที่แพงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็สร้างบ้านต่อขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเป็นเหมือนตึกเดี๋ยวเพิ่มชั้นนู้นเพิ่มชั้นนี้ไปเรื่อยซึ่งมันก็จะทำให้ในตอนสร้างครั้งแรกเสาเข็มอาจจะค่อนข้างแข็งแรงมากแล้วก็สร้างเผื่อเอาไว้ต่อขึ้นไปได้อีกหลายๆชั้นนั่นเองครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยจะเหลือพื้นที่ด้านบนเอาไว้แล้วก็ทิ้งเป็นเสาเปลือยเอาไว้อย่างนั้นเลยเผื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวพร้อมที่จะมีลูกมีหลานแล้วจะได้สร้างเพิ่มขึ้นไปให้หลานอยู่ให้เหลนอยู่ให้ลูกอยู่บ้างก็จะเป็นส่วนตัวด้วยก็คืออยู่กันไปคนละชั้นคนละชั้นคนละชั้นไปเลยฟังดูแล้วก็แปลกดีนะก็คือไม่ยอมแบบสร้างให้เสร็จให้ปิดไปเลยอ่ะมันก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นแหละมันก็เป็นภาพที่อาจจะดูไม่ได้สวยสักเท่าไหร่แต่ภายในเนี่ยเขาก็เป็นบ้านใหม่ก็มีการแต่งอะไรที่สวยงามเหมือนบ้านทั่วไปเหมือนกันทั่วโลกแหละครับที่นี่เองเนี่ยมันมีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมที่ต้องทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเพราะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สวยเนาะเดี๋ยวเราสร้างปิดเลยดีกว่าถ้าจะมีลูกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยมารีโนเวทกันอีกทีแต่ที่อียิปต์เนี่ยเขาไม่ได้นิยมทำกันแบบนั้นเพราะว่านอกจากเรื่องของครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของภาษีอีกด้วยนะครับผมภาษีเนี่ยนะครับผมจะเก็บต่อเมื่อบ้านสร้างเสร็จนั่นเองครับและเมื่อเราทิ้งบ้านเอาไว้แบบนั้นน่ะแบบว่าทิ้งเสาเปลือยๆเอาไว้ทิ้งตรงด้านบนชั้นบนเอาไว้ไม่ต้องมีหลังคาบ้างเป็นแบบทรงบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่อะไรแบบนี้มันก็ช่วยหลีกเลี่ยงภาษีตรงนั้นด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้คนเนี่ยก็นิยมสร้างบ้านกันแบบนั้นนั่นแหละครับก็มี2เหตุผล1เลยประหยัดเงินได้ไม่ต้องเสียภาษี2ครับผมให้ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยมาสร้างต่ออยู่ได้ไม่ต้องไปซื้อที่ดินเพิ่มก็ใช้ที่ดินเดิมนี่แหละแล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยมันได้อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันแถมอยู่กันไปคนละชั้นน่ะแต่ละครอบครัวที่อยู่ในตึกเดียวกันน่ะก็มีความเป็นส่วนตัวแยกออกจากกันไม่ได้มาใช้พื้นที่บางส่วนร่วมกันคือมันอาจจะมีร่วมกันบ้างบางที่แต่ก็มีการแยกห้องนอนแยกอะไรกันไปทำให้ก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่กันได้ไม่ได้ทะเลาะกันเท่าไหร่นะครับก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากๆเลยแล้วผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนี้มาก่อนนอกจากประเทศอียิปต์เลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาท กับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ